วิธีขอพรณลานขอพรฟ้า หนึ่ง เดินขึ้นลานณตำแหน่งประตูภูมิที่หก ประตูสวรรค์ สอง เดินวนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบมาจบที่ตำแหน่งประตูภูมิที่หก สาม เดินต่อไปยังตำแหน่งหมายเลขภูมิที่ต้องการขอพร จากนั้นให้มองหาภูมิที่สี่แล้วเดินไปที่ภูมินี้ เพื่อไปนั่งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เสร็จแล้วให้เดินกลับไปยังภูมิที่เราต้องการขอพร สี่ เดินเข้าไปยังบริเวณวงกลมวงในในตำแหน่งหมายเลขภูมิที่เลือก คุกเข่า หันหน้าเข้าหาจุดเครื่องหมายหยินหยางที่อยู่ศูนย์กลาง ห้า พนมมือ ตั้งสมาธิ และกล่าวดังนี้ จากนั้นตั้งสมาธิ และขอสิ่งที่ต้องการ กล่าวซ้ำๆกันอย่างน้อยสิบครั้ง และเมื่อขอสิ่งที่ต้องการเสร็จแล้ว ให้กล่าวดังนี้ หก ลุกขึ้นยืน เดินออกมายังวงกลมวงนอก เดินตามเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบมาจบที่ภูมิที่ตนขอพร และเดินต่อเนื่องจนถึงภูมิหมายเลขหกประตูสวรรค์ จึงเดินลงจากลาน เป็นอันจบพิธี จะขออะไรให้ดูตามภูมิและเดินเข้าประตูภูมินั้น ภูมิหกคือประตูสวรรค์ ภูมิหนึ่งคือเคลื่อนไหว ปัญญา เมื่อการค้านิ่ง การงานนิ่ง การเรียนไม่ดี ขอที่ภูมิหนึ่ง ภูมิสองคือแม่เฒ่า ป่วย เมื่อจะเลิกทำงาน จะเลิกอย่างใดอย่างหนึ่ง ขอที่ภูมิสอง ภูมิสามคือทะเลาะ ผู้สืบทอด เมื่อไม่มีลูกค้า ไม่มีใครมาหา ขอพรที่ภูมิสาม ภูมิสี่คือประตู วิญญาณ เมื่อจะอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ศัตรู ให้อุทิศที่ภูมิสี่ หรืออุทิศให้คนรัก คนเคารพนับถือ พ่อแม่ ปู่ย่า ตายายก็ได้ ภูมิเจ็ดคือภูมิสาวน้อย หรือ วาทศิลป์ เมื่อจะเจรจาอะไร หรือชายจะมีรัก ขอพรที่ภูมิเจ็ด ภูมิแปดคือโชคลาภ หรือชายหนุ่ม เมื่อต้องการมีเงิน หรือหญิงจะมีรัก ขอพรที่ภูมิแปด ภูมิเก้าคือยินดี เมื่อจะหวังอะไร อยากมีอะไร อยากเป็นอะไร อยากหายป่วย อยากหายทุกข์ อยากมีชีวิตราบรื่น ขอพรที่ภูมิเก้า ภูมิหกคือขุนนาง เมื่อต้องการตำแหน่ง หรือเป็นที่ยิ่งใหญ่ ขอพรที่ภูมิหก ข้อห้ามคือ ห้ามเข้าไปยืนหรือนั่งในบริเวณเครื่องหมายหยินหยาง เนื่องจากบริเวณศูนย์กลางนั้นเป็นสุญญากาศ ถ้าเข้าไปอยู่บริเวณนี้หลายๆ ครั้งสมองหรือความจำจะเสื่อม ก่อนขอพร ทานเจหรือมังสวิรัติสามวัน ทำบุญและทำทาน การขอพรสามารถขอได้ครั้งละหนึ่งอย่างเท่านั้น ฤกษ์ขอพรสามารถขอได้ทุกวัน ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และฤกษ์พิเศษ วันขอพรฟ้าในปฏิทินฮูลิน ซึ่งวันในฤกษ์นี้สามารถไปขอพรได้ตลอดทั้งวัน